ก็สวัสดีด้วยนะครับ ผมดีมินดี้ทิปซิกนะ กับเกมติดเกาะ เกมหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพายเรือเข้าฝั่งกันพายพาย หลังจากที่เราเครื่องบินตกนะฮะแล้วก็ แล้วก็พาย แล้วก็นั่งแพยางนะฮะมาถึงเกาะเกาะนี้ เกาะที่มีแต่หิน พาย ขึ้นไงวะเนี่ย พาย พาย โอเคทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้ง กด ดูที่เรามีอะไรบ้างมีไฟแช็กนะฮะ มีมีดนะครับโชะเชะโชะเชะนะฮะ มีขวดน้ำนะกินได้สามครั้งนะครับแล้วก็มี พาย นะก็ คลิกขวานะฮะเป็นการจับนะครับหมาเห่านะฮะไม่ต้องไปสนใจ นะฮะคลิกขวา คลิกคลิกจะเห่าทำไม กด E กด เอาเอา โอเคคลิกขวานะครับจะเห่าทำไมโอ้ย ทิ้งพายไปนะครับ มันจะเห่าทำไมเยอะแยะว่าหมาเนี่ยเฮ้ยเซ็ง ตัด นะฮะได้เชือกนะครับมาไม้ ล็อกส์นะฮะ หวย ที่ทะเลเรามีหมาด้วยนะครับ โอ้ดีเลยนะครับมีต้นเชือกสองอันนะฮะต้นเชือกนี้สามารถโอ้ยเห่าทำไมเนี่ย โอ้ย ต้นเชือกนี้เราสามารถรีได้นะครับแล้วก็มีหลังปูนะนี่หลังปูนะครับ ปูก็รีได้เหมือนกันนะปูเกิดตลอดเวลานะ ต้นเชือกก็เห่าอีกแล้วนะโอ้โห เห่าเข้าไป ต้นเชือกนี่ก็แบบอืม รีได้เหมือนกันนะจ๊ะ ตอนนี้ผมหาไอ้ ต้นต้นต้นมันนะฮะต้นมันต้นมัน อ้ออยู่นี่นี่เองต้นมัน ต้นมันนี้ก็รีได้เหมือนกันนะฮะ แป๊บแป๊บ เป็นอืมเห่า เป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์นะครับแต่พื้นที่เล็กไปหน่อยนะ เดี๋ยวดูดิ มีอะไรอีกไหม เห็นแวบๆตรงนู้นไหมตรงนั้นก็มีหนึ่งเกาะนะครับเห่าอีกแล้วนะโอ้โหเห่าเข้าไปโอ้โหจัดเต็ม ตรงนู้นใกล้กว่านะฮะ เกาะที่ดีเลยทีเดียวต้นไม้ก็อืมก็เยอะดีโอเค ออกใบไม้นะฮะหมามันก็เห่าของมันนะ เดี๋ยวเราจะไม่ยังเรายังจัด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 ยังไม่ทำอะไรนะครับ เราจะฟังเสียงหมาเห่านะฮะของเต็มชิบหาย โอเคเอามารวมกันก่อนตรงนี้ ทิ้งไว้ทิ้งไว้นะทิ้งไว้เห่าทำ ทิ้งไว้ก่อนโอเค หยิบพายขึ้นมาฮะ เห็นเห็นมี นี่แมะนี่มีฟองมีฟอง แสดงว่ามีของดีเห่าเออเห่าเข้าไป ของดีเปิด open the box to โอ้ย เก็บ เก็บ โอเคได้เลยเนี่ย ได้ไฟฉายนะฮะได้ไฟฉาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นดิขึ้นดิเออ กกกดจะอืมทางขึ้นอยู่นี่จะเห่าทำไม โว้ย เห่าเข้าไปดี เออ แม่งเวลาปกติแม่งไม่เห่ามาเห่าเวลาเนี้ย แม่งกูเลยเชื่อเลย โอ เคมีอะไร โอ้ย อยู่บนซากเรือบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มีห้อง Open the door ในเครื่องยนต์นะฮะเก็บมา โอ้มาเชเต้นะครับมีปืน flare ขึ้นกัน หายใจแอะแอะแอะ แล้วกูจะออกยังไง อืออือ อือโอเคขึ้นได้แล้วนะครับ โอ้ย มันสีเห่าอย่างล่ำเหลือเลย จะเห่าอะไรเยอะแยะ พายกลับครับมา เอาไฟฉายทิ้ง เวลาปกติมันไม่เห่า มาเชเต้นะฮะ มันแปะแปะ น้ำทิ้งไว้ก่อนนะฮะ อ๋อมาเก็บต่อ เออ เอออาจจะทำเป็นเครื่องยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูกัน มันก็จะเห่าไปเรื่อยๆนะฮะ ในน้ำมีหมาด้วยนะ แน่นอนนะครับว่าต้องมีฉลามนะเพราะว่า มึงจะ โอ้ยผมทนไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึง คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมโดน ฉลามโจมตีอยู่นะฮะ น่ารักน่าชังมากนะครับแล้วก็หมาก็ยังเห่าต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ดูสิครับ ชนเรือกูแล้วไอสัตว์ไอสัตว์มาไอสัตว์มามึงมึง เจอขวานกูจามหน่อยเหี้ยชนเรือกูเหรอ มาเลยมา มามา มามึงมาเข้ามาดิเหี้ย ชนกูเหรอชนกูเหรอสัตว์นี่ ตาย เหี้ยเอ้ย มาเข้ามา เข้ามาเข้ามา นี่ สัตว์สัตว์ ไอ้ฉลามไอ้เหี้ย ชนกูชนกูตายเหี้ยตาย ขึ้นก่อนไปละไปละไปละ อย่าอย่านะมึงอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยเหี้ยฉลามกัดไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไปกู ไปกู มองแน่กูมองแน่เอ้ยไม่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 โอ้โหเลือดไหลเลือดไหลอย่างโลหิต สองตัวชัดเลยชัดเลย ชัดเลย ปืนยิงมั่ง ยิงมั่ง เข้ามา เข้ามา หมดแล้วล่ะ โอ้ย ไร้ประโยชน์สิ้นดี คือพอดีว่าผมจะจะเล่นไปแบบให้หมามันเลิกเห่าก่อนนะฮะ แต่ก็ เดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึง ตัดไม้ก่อน จะมืดแล้วนะตัดไม้แป๊บหนึ่งนะฮะหมาก็ยังเห่าต่อไปนะครับ ไม้ล้ม ก็ได้เป็นเทปมาเป็นไฟฉายนะฮะเป็นค้อนเอาไว้สร้างของนะฮะแล้วก็มีขวาน นะครับอยู่ในเรือลำนั้นนะฮะแล้วผมก็ได้เสียเลือดไปเยอะเลย ซึ่งก็ ใกล้ตายแล้วนะฮะ เอ่อ กูโคตรเกลียดหมาละสัตว์เห่าอยู่นั่นนะ อืม อืม ก็ขวานนี้สามารถตัดไม้ได้นะครับเราสามารถทำเป็นขวานหินได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมได้ขวานฟรีก็ใช้อันนี้ไปก่อนนะ โอ้แม่เห่าหักพ่อมึงสัตว์หมามึง ก็เป็น แคมป์ไฟนะครับทำแคมป์ไฟก่อนแล้วกันนะผมขอตั้งไว้ตรงนี้นะ จุ๊บจุ๊บ ตัดไม้ต่อ ไม่ฟันวืดมาเนี่ยเอาเอา โชว์โชว์เข้าไปนะ ผมอยากได้มะพร้าวอะ มะพร้าวมะพร้าว นี่ผมเด็ดแล้วนะเนี่ย โอ้ หาย พอจุด ปอกมะพร้าว โอเค กินประทังชีวิตนะ แทบตายดูดูมือโอ้โห แดงซะน่ากินจ้ะ อาทิตย์จะรับขอบฟ้านะ จุดไฟแป๊บนะ ทำการย่างปู อีปูมันนี้ย่างสดแม่งเลยนะ ของดีต้องกินกันสดๆนะ ดูดูดูไอ้ฉลามตัวนั้นแม่งเอ้ยเดี๋ยวก่อน นึกว่ามาตัวเดียวเล่นลอกกว่าสองตัวเลย ย่างแบบ วันจันทร์ขึ้นนะมืดจ้ะ ครับไหนดูสิ ไอสัตว์ที่กูย่างขนาดนี้มึงยังเดินได้อยู่ละ อืมแทงแม่งเลย ทิ้ง เอา ทิ้ง โอเค ทดสอบไฟฉายกันหน่อยนะ โอ้โหมันจ้าดีซะเหลือเกินอ่าอะไรอะไรดังติ้งอะไรดังติ้ง อ๋อกินได้ละ เป็นปูย่างนะเราสามารถเนี่ยกินได้นะครับ เราไม่สามารถกินดิบๆได้นะครับเดี๋ยวเกิดเป็นโรคขึ้นมาตายเลยนะ โอเคเรา ตัดไม้ต่อนะ ยิ่งตัดยิ่งสูงนะต้นไม้พวกนี้ อ้าว ไม้ล้ม ลา ลา ตัดต่อมา ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล ชีวิตผมเหลือสองฮะไม่รู้ว่าจะให้เลือดมันขึ้นยังไงเนี่ย ค่อยว่ากันนะไอฉลามพวกนั้นมึงเดี๋ยวมึง อาบ เออ ตัดออกไป โอเค ก็ท้ายนะ ตัดตัดตัด อ่าวืดวืด โอเค เกาะนี้หินน้อยนะ ไหนลองอันนี้ดิ สว่างกว่าเยอะเลย อ๋อนี่ไงหินเจอละ เก็บไม่ได้ ทิ้งฮะ อ่ามันยังไม่เลิกเห่าอีกเหรอ อืมเห่าเข้าไปสิ ยังไงวะอ๋อ อ๋อต้นเชือกรีเจนรีแล้วเหรอ โอเคแล้วก็มาก็เห่านะครับ ดูดูนะดูนะ สามารถใช้ในน้ำได้นะครับแต่ขึ้นดีกว่านะฮะ ไม่อยากเสี่ยง โอเคนะ เก้าสิบ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีวันหมดนะครับ เก็บหิน อืม สอง สองสอง อ๋อยังยังยังไม่มา โอ้โอ้ อ๋อ ตัด ตัด ตัดมันเข้าไป คงต้อง ทำที่อยู่ก่อนมั้งครับเนี่ย ที่นอนนะต้องทำที่นอนก่อนนะครับเพื่อว่าข้ามไปอีกวันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ มันต้องใช้อะไรบ้างวะ ลืม ต้องใช้หนังหมานะเดี๋ยวผมจะไปเอาหนังหมามานะครับ สัตว์แม่งเห่าอยู่นั่นน่ะ โอ้ย ผมว่า โอเคเลือดรีเจนนะฮะแต่ช้าหน่อยแล้วมาก็เห่าต่อนะครับ แม่ง โอ้ย แป๊บหนึ่ง
Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Who let the dogs out?